สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอกับคุณครูทิวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหัวข้อวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ สัปดาห์นี้คุณครูจะมาสรุปในเรื่องของกรุงธนบุรีนะ ก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่านะครับก็คือคุณครูจะกล่าวถึงการเสียกรุงครั้งที่ 2 ของอยุธยานะครับที่เสียให้กับพม่า ในปีพศ 2310 นะครับหรือ 2310 นั่นแหละ พระเจ้าตากนะครับรวบรวมพลกำลังหรือไพร่พลหลบหนีออกจากกรุงศรีอยุธยา สาเหตุก็คือ ไม่สามารถที่จะต่อต้านกำลังของพม่าได้นะครับ ไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองจันทบุรี รวบรวมไพร่พลอยู่ได้จำนวนหนึ่ง และก็อาวุธนะครับ และเสบียงอาหารจำนวนหนึ่ง จากนั้นจึงนำทัพนะครับกลับจากจันทบุรีโดยทางเรือ เข้ามาทางแม่น้ำเจ้าพระยาและขับไล่กองทัพพม่าออกไปจากกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ พระยาตากได้สถาปนาเมืองกรุงธนบุรีนะครับเป็นราชธานีแทนกรุงศรีอยุธยา ซึ่งยากที่จะบูรณะนะครับเพราะได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ วัดวาอารามอะไรต่างๆ ก็โดนเผากันไปหมดนะครับ สาเหตุที่ตั้งนะครับหรือมาเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีหรือเมืองหลวงครั้งนี้ก็มีอยู่หลายสาเหตุนะครับหนึ่งก็คือตั้งอยู่ที่ใกล้แหล่งน้ำหรือใกล้ทะเลนะครับ หากข้าศึกยกทัพมาทางบก โดยไม่มีทัพเรือมาสนับสนุนด้วยแล้ว ก็ยากที่จะโจมตีกรุงธนบุรีได้สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 2 ก็คือกรุงธนบุรีเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะเหมือนกรุงศรีอยุธยา มีสภาพเป็นที่ลุ่ม มีบึงน้อยใหญ่ทั่วไป มีพรมแดนธรรมชาติป้องกันข้าศึกได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับ และกรุงธนบุรีเองก็ไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับ ก็เหมาะสำหรับกำลังพลที่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ 3 ก็คือกรุงธนบุรีอยู่ปากน้ำนะครับ ระหว่างทางเวลาที่ต่างประเทศจะเดินทางเข้ามาคมนาคมหรือค้าขายหรือเผยแผ่วัฒนธรรมอะไรต่างๆ ก็มีความสะดวกนะครับ ข้อที่ 4 กรุงธนบุรีอยู่ใกล้ทะเล สะดวกแก่การไปมาค้าขายกับต่างประเทศ ข้อที่ 5 กรุงธนบุรีมีดินดี มีความอุดมสมบูรณ์ มีคลองหลายสาย มีน้ำใช้ตลอดปี เหมาะที่จะทำเกษตรกรรม ปลูกข้าวทำนาทำไร่ทำสวนอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ พระยาตากได้ปราภิเษกนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองราชอาณาจักรและทรง ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับบ้านเมืองต่อไป ทรงได้รับการถวายนามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับครองราชสมบัติได้ 15 ปี ในช่วงเวลาดังกล่าวการทำสงครามป้องกันอาณาจักรก็ประสบผลสำเร็จหรือได้รับชัยชนะอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสังคม แล้วก็คืนความเป็นเอกราชหรือก็ความยิ่งใหญ่ให้กับคนไทยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์นะครับ เป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งที่มีความสามารถได้รับคำว่ามหาราชนะครับ คุณครูก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับกรุงธนบุรีนะครับสวัสดีครับ